ใช่ไหมลูกฮะ แม่ไม่อยู่สามวัน แม่ได้แม่แม่ไม่ได้มาหาสามวันหนูหิวใช่ไหมแต่วันนั้นแม่ก็เทไว้ให้เยอะอยู่นะ แม่นบออีหล่าแม่นบออืม หิวหิว คุ้มเงินคุ้มตังคุ้มเงินคุ้มตังอ่าคุ้มเงินคุ้มตังหิวหิวหิว
Mm-hmm.
เราจะต่อยไปต่อไหวไหมเนี่ยไม่มีใคร มากำลังใจเรามันน้อยเหลือเกินเนี่ย คนผ่านเดินผ่านมาช่องเรามันน้อยเหลือเกินน้อยนิดเหลือเกินเนี่ยผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีใครหยุดทักทายเราเลยเนี่ย เออ เออเราหมดกำลังใจแล้วนะ เราไปไม่ไหวแล้วนะไลฟ์สดก็ไม่มีใครมาเลี้ยวแลคลิปก็ไม่ชั่วโมงก็ไม่ขึ้นนะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆก็ไม่ค่อยมีคนมาชมให้นะจ๊ะ กำลังใจเรามันหดมันหายแล้วนะจ๊ะไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย